หลวงปู่สุกเกสโรสุดยอดเกจิที่มีพุทธ,ธาคมจนทำให้มีผู้ฝากตัวเป็นศิธย์เป็นจํานวนมากและหนึ่งในศิษย์เอกของท่านคือเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตีย่ยผู้เป็นที่เลื่อมใสของชาวไทยทั้งประเทศหลวงปู่สุกรสอนสอนสอนทั้งพระเวศสอนทั้งหมอยาแล้วก็เวลานั้นท่านเป็นเ,เป็นสามนเณรนะจับบชเป็นสามนเณร ปรากฏว่าหลวงปู่สุกในในสมัยนั้นเขาบอกว่าคนมาหาหลวงปู่สุกเนี่ยเขาบอกว่าโ oh, หเรือนี่จอดกันเต็มไปหมดเลยฮะอาจารย์มณัสสิวาพิรมรัตน์คารวสจอมขมังเวทที่ได้รับการสืบทอดวิชาของหลวงปู่สุกมาจากหลวงพ่อพุทธวัดเขาไม้แดงหนึ่งในสิทธิที่ปรนิบัติรับใช้หลวงปู่สุกตั้งแต่วัยเยาวจนกระทั่งหลวงปู่สุกมรณภาพ หมายนั้นคนมาลัป่วยเจ็บไข้ได้ป่วย